สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ สวัสดีครับผมเอิร์ธนะครับผม วันนี้นะครับเราก็ นึกก่อน คนอื่นอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมมาออกกล้องคนเดียวบ่อยจังก็ด้วยเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับทำให้เราต้องแยกกันอยู่ทุกคนก็เลยต้องกระจายกันหมดมีอยู่กันแค่ไม่กี่คนนะครับแล้วแต่ละคนก็ต้องมีงานมีการของตัวเองกันและกันที่ต้องทำบนอะไรเนี่ย วันนี้นะครับผมก็มาทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วกันเป็นของไอ้นี่นะนี่นิชซินไอคลิปที่แล้วพูดนิชชินนิชชินตั้งนานนี่ครับรส ต้มยำกุ้งแซ่บแต่ว่าผมจะไม่ใช้น้ำเปล่าต้มนะครับผมจะใช้เป็นนี่นมสดแทนเพราะว่าผมเนี่ยโดยส่วนตัวตอนเด็กเนี่ยชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่แล้วโดยเฉพาะมาม่านี่ตอนกลางคืนนี่ผมเชื่อเลยว่าอาจจะเป็นอาหารมื้อโปรดของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะครับพวกมาม่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบธรรมดาเนี่ยผมกินมาบ่อยแล้วผมเลยอยากลองใช้นมต้มดูบ้างผมว่าน่าจะอร่อยนะเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวแบบว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำนมสดเงี้ยผมก็ว่าเอ้ยแม่งก็เข้มดีเดี๋ยวอยากลองเอาแบบเป็นนมทั้งหมดเลยไม่ผสมน้ำเลยอยากรู้ว่ารสชาติมันจะเข้มข้นแล้วก็อร่อยยังไงเดี๋ยวเราไปดูตอนมันเสร็จสรรพเลยดีกว่าไป ตอนนี้นะครับเราได้ทำการต้มแล้วนะครับแต่ว่ารอเส้นมันสุกก่อนเส้นมันยังไม่สุกเลยนี่นะผมใช้นมเมจินะในการต้มแต่บอกก่อนไอตอนต้มผมใช้ที่ต้มแบบไฟฟ้าที่มันเสียบปลั๊กอะเราใช้นมเข้าไปต้มแทนน้ำอะกินเหมือนไม่ไหม้นะแต่ถ้าใครจะลองต้มดูผมแนะนำว่าให้ต้มกับเตาแก๊สดีกว่าเพราะเมื่อกี้ลองเตาไฟฟ้าไปนี่มันแอบมีกลิ่นไหม้นะ นี่ครับเรามาดูดีกว่านี่ เส้นมันข้างบนนี่ยังไม่ค่อยสุกนะผมใส่น้ำเยอะไปแน่เลยว่ะสีมันแบบออกขาวมากกว่า น้ำลายสอน้ำลายสอเลย อร่อยดีว่ะสงสัยผมว่าต่อไปนี้คงต้มมาม่าแบบธรรมดาไม่ได้แล้วอะคงต้องแบบใช้นมแน่เลยลองชิมก่อนคำแรก ผมว่าโอเคนะโคตรอร่อยอ่ะ ของนิสซินยังอร่อยขนาดนี้อ่ะแต่ถ้าเป็นของแบบยี่ห้อที่ผมชอบแม่งจะอร่อยขนาดไหนวะคือแบบปกติผมไม่ค่อยได้กินนิสซินนะครับแต่คือที่เอามากินเนี่ยเพราะว่าเปิดตู้ในบ้านแล้วมันมีเพราะว่าน้าเขาซื้อไว้น้าเขาชอบกินผมเลยจิกมาลองต้มแบบใช้นมต้มกินดูก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนน้ำเนาะ ทำไมกลิ่นนมมันแบบมันมีเหมือนกลิ่นถั่วไหม้เลยใครรู้บ้างอะหรือว่าปกติ ครับ อร่อยอะผมติดอย่างนึงนะพอซดน้ำอะมันเหมือนได้กลิ่นนมไหม้อะมีงาน perfect เลยเนี่ยถ้าใส่ไข่นะ เนี่ยกลิ่นมันเหมือนนมไหม้จริงนะแต่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ยังกินได้อยู่ยังอร่อย อร่อยดีว่ะนี่ครับมาม่านมสดเอ้ยไม่ใช่ดิ นี่นะครับนิสซินนมสด เริ่มอิ่มเริ่มอิ่ม ใครมีแบบเมนูลับอะของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะว่ามันสามารถใช้น้ำอะไรต้มแล้วอร่อยบ้างอะ ผมว่ามันน่าจะเหม็นจริงนะว่าผมใช้กาวไฟฟ้าตอนแรกกับไฟมันติดแรงนะแป๊บหนึ่งเหมือนมันช็อตอะอยู่ดีเครื่องไม่ทำงานแล้วกลิ่นนมก็แบบไม่กลิ่นไหม้ไปเลยอะถ้าหางานอีกอะนี่นะครับคำสุดท้ายแล้วเราต้องกินให้หมดก่อนอิ่มนะเนี่ยหรือเป็นเพราะนมด้วยวันเลยอิ่มอะ อูมามินิสซินต้มยำกุ้งก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เกรียมเกมไม่กลิ่นไหม้นมเหงาว่ะ อะไรวะเนี่ยไปดีกว่าผมว่าต้องมีงานแก้ว่ะอันนี้ผมซดน้ำไม่ไหวจริงๆแต่ผมให้ผ่านเลยนะอร่อยอร่อยโคตรเลยถ้าครั้งหน้าต้มอีกขอใช้นมแล้วกันผมว่าแม่งอร่อยว่ะต้องไปลองว่ามันอร่อยกว่าน้ำยังไงแต่ผมว่าแม่งเข้มข้นมาก อ่ะใครอยากลองทำกินก็ไปลองทำได้นะครับหรือว่าคนอื่นอาจจะลองทำมาแล้วแหละแต่ผมบอกสารภาพเลยผมเนี่ยเพิ่งเคยลองทำกินไม่รู้ทำไมเพิ่งคิดได้นะตอนกลางคืนนี้ก็กินมาม่าบ่อยนะกินแบบพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหลายยี่ห้อเลยนะกินบ่อยมากแต่ไม่เคยคิดเลยว่ามันไม่เอานมมาต้มเพิ่งคิดได้เลยเอาลองต้มกินดูก็อร่อยจริงว่ะน้ำเนี่ยโคตรข้นอ่ะเหมือนกับมาม่านมสด ไม่ใช่มาม่าแกกู แล้ววันนี้นะครับก็ขอแค่นี้แล้วกันผมรู้สึกอิ่มแล้วแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเอาอะไรมาต้มกันหรือว่าอาจจะเป็นของกินอย่างอื่นก็ได้เราลองมาดูกันดีกว่าว่ามันจะน่ากินเหมือนที่ผมบอกหรือเปล่าต้องไปติดตามกันนะครับตอนนี้ไปก่อนดีกว่าบาย นี่นะครับที่ผมสงสัยว่ามันไหม้หรือเปล่าเรามาดูกัน โห ไม่เหลือ